สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันชีวิต หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ ไซโจเดนกิ มุ่งมั่นพัฒนาความเย็นเพื่อสุขภาพและพลังงาน
กลับมาช่วงนี้นะครับก็ช่วงเศรษฐกิจนะครับวันนี้คุณเทพกิจบอกว่ามีความเคลื่อนไหวในการศึกษาเรื่องของใบอนุญาตทีวีดิจิตอลเกิดขึ้นนะครับรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวตรวจสอบนะฮะสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเทพกิจ
สวัสดีครับ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับเรื่องของใบอนุญาตทีวีดิจิตอลเนี่ยนะฮะ
ครับวันนี้มีการเปิดเผยผลสำรวจของคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาออกมาเบื้องต้นแล้วนะครับโดยบอกว่าราคาเริ่มต้นนี้นะครับมีการกำหนดเป็นกรอบคร่าวๆครับอยากพาคุณผู้ชมนะครับมาดูกันเลยนะครับว่าราคาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ครับ
ทั้งหมด 24 ช่องที่เป็นช่องธุรกิจนะครับถ้าหากว่าแบ่งแยก 4 ช่องจะเป็นช่องความละเอียดสูงหรือว่า High Definition นะครับราคาตั้งต้นบอกว่าอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 3,000 ล้านบาทนะครับจะมีทั้งหมด 4 ช่องด้วยกันส่วน 20 ช่องที่เหลือนะครับก็จะเป็นช่องความละเอียดมาตรฐานแหละฮะ ก็จะเป็นช่อง Variety นะครับบอกว่าราคาไม่เกินช่องละ 500 ล้านบาทนะครับจะมี 10 ช่องด้วยกันขณะที่ช่องข่าวนะครับบอกว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 300 ถึง 500 ล้านบาทจะมีอยู่ที่ประมาณ 5 ช่องนะครับและสุดท้ายก็คือช่องเด็กและเยาวชนครับ ที่จะมีนะครับทั้งหมด 5 ช่องด้วยกันตอนนี้มีการตั้งราคาเบื้องต้นสำหรับการประมูลนะครับว่าไม่เกินช่องละ 100 ล้านบาทนะครับอันนี้เป็นการศึกษาของคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับและอย่างที่ทราบกันดีนะครับราคาที่ว่านี้เป็นราคาเบื้องต้นเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับจะมีการพิจารณาอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 11 มีนาคมนี้นะครับว่าท้ายที่สุดแล้วราคาที่มีการศึกษาออกมานี้นะครับจะสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ โดยราคานี้นะครับเป็นราคาบนเงื่อนไขการคำนวณที่กำหนดนะครับว่าผู้เข้าประมูลสามารถประมูลได้สูงสุด 2 ช่องต่อ 1 รายนะครับและราคาค่าเช่าโครงข่ายเพื่อให้บริการหรือว่า Multiplexer นะครับอยู่ที่ 40-60 ล้านบาทต่อปี ซึ่งราคาเริ่มต้นประมูลนี้นะครับก็จะสูงกว่านี้ถ้าหากว่าเปลี่ยนเงื่อนไขนะครับให้นะครับผู้เข้าร่วมประมูลได้สูงสุด 3 ช่องรายการต่อ 1 รายนะครับโดยหลังจากนี้นะครับก็จะมีการพิจารณาการวันที่ 11 มีนาคมนี้ก็จะทราบความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับว่าตกลงแล้วจะสามารถให้ 1 รายประมูลได้กี่ช่องกันแน่และที่สำคัญราคาการประมูลจะออกมาเป็นตามที่คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาศึกษาออกมาหรือไม่นะครับ สำหรับใบอนุญาตนี้นะครับจะมีอายุทั้งหมด 15 ปี โดยช่องรายการทั่วไปสามารถนำเสนอรายการเชิงข่าวได้ 20% นะครับขณะที่ช่องรายการข่าวก็จะต้องมีรายการเกี่ยวกับข่าวนะครับในสัดส่วน 70% ขณะที่ 30% ที่เหลือนะครับก็สามารถนำไปใช้เป็นรายการต่างๆทั่วไปได้นะครับโดยมั่นใจนะครับว่าช่องรายการทั่วไปและช่องรายการข่าวจะมีการแข่งขันกันค่อนข้างสูงนะครับหลังจากที่มีบรรดาภาคเอกชนทุกรายนะครับต่างแสดงความสนใจแล้วก็เตรียมงบประมาณในการเข้าประมูลอย่างเต็มที่ โดยคาดการณ์นะครับว่าจะสามารถจัดประมูลได้ในช่วงไตรมาสที่ 4 ของปีนี้นะครับ ในขณะที่กรรมการกสทช.คุณสุพิญญาการณรงค์นะครับได้พูดถึงนะครับเรื่องของการประมูลบอกว่า นอกจากเรื่องของช่องรายการที่เปิดประมูลแล้วนะครับในส่วนของช่องรายการสาธารณะ 12 ช่องนะครับที่มีอยู่เนี่ยตอนนี้คณะกรรมการยังไม่ได้พิจารณาให้กับรายไหนเลยนะครับจะมีแค่ช่องไทย PBS เท่านั้นเองนะครับที่เข้าข่ายเป็นช่องสาธารณะที่อาจจะได้รับช่องไปเลยนะครับขณะที่ช่อง 5 และช่อง 11 นะครับจะต้องมีการปรับผังรายการใหม่ก่อนนะครับแล้วก็ขอยื่นเป็นช่องสาธารณะนะครับอย่างช่อง 5 เขาบอกว่า ถ้าหากว่าจะเข้าข่ายช่องสาธารณะได้นะครับจะต้องมุ่งไปที่รายการเพื่อความมั่นคงในสัดส่วน 70% นะครับและที่สำคัญก็ห้ามมีละครนะครับหรือว่าโฆษณาเหมือนที่เป็นอยู่ในขณะที่ช่อง 11 นะครับ ถ้าหากว่าเป็นอยู่ในอย่างตอนนี้ ไม่สามารถที่จะเข้าข่ายช่องสาธารณะได้อย่างแน่นอนนะครับถ้าหากว่าจะเข้าข่ายได้จะต้องเปิดให้ฝ่ายค้านมีรายการสัดส่วนประมาณ 30-50% นะครับและก็จะไม่ใช่ช่องที่นำเสนอรายการของรัฐบาลเพียงอย่างเดียวนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับวันที่ 8 มีนาคมนี้นะครับบอร์ดกระจายเสียงของกสทช.ก็จะมีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อระดมความคิดเห็นนะครับหรือว่าโฟกัสกรุ๊ปนั่นเองนะครับระหว่างนะครับในประเด็นทีวีสาธารณะและชุมชนที่อยากเห็นเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการเสนอรูปแบบและก็เนื้อหารายการทีวีตามที่ต้องการนะครับและก็จะนำนะครับความคิดเห็นทั้งหมดไปกำหนดเงื่อนไขอีกครั้งหนึ่งนี่แหละฮะ ก็ต้องติดตามดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างอย่างที่บอกไปนะครับช่องประเภทธุรกิจนี้นะครับหลังจากที่มีการประกาศออกมาของกสทช.ก็ทำให้ภาคเอกชนหลายรายนะครับมีการประกาศความจำนงในการยื่นขอประมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นของแกรมมี่เองนะครับในเครือของเนชั่นเองก็ประกาศออกมาชัดเจนแล้วนะครับว่าจะประมูลทั้งหมด 3 ช่องรายการด้วยกันล่าสุดนะครับเป็นคิวของ Voice TV นะครับที่ประกาศชัดเจนแล้วนะครับว่าจะเข้าร่วมนะครับลงสนามการประมูลทีวีดิจิตอลนี้นะครับโดยประกาศเตรียมงบ 500 ล้านบาทนะครับโดยบอกว่าจะชูจุดแข็งคอนเทนต์ที่แตกต่างเจาะกลุ่มเป้าหมายชัดเจนนะครับว่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นและก็วัยทำงานโดยที่ผ่านมา Voice TV นะครับได้มีการลงทุนพัฒนาสถานีไปแล้ว 500 ล้านบาทนะครับและปีที่ผ่านมานะครับก็มีรายได้ 150 ล้านบาทสำหรับปีนี้ก็ตั้งเป้ารายได้อยู่ที่ 250-300 ล้านบาทนะครับก็ถือว่าเติบโตกว่าปีก่อนเท่าตัวเลยทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะกระโดดเข้าสู่สนามนี้นะครับเพื่อที่จะสร้างรายได้จากโฆษณาให้มากยิ่งขึ้นนะครับ กลับมาที่เรื่องพลังงานกันบ้างนะครับวันนี้รัฐมนตรีพลังงานได้ออกมาแสดงความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับว่าวันที่ 5 เมษายนนี้ไฟฟ้าไม่ดับอย่างแน่นอนนะครับหลังจากภาคเอกชนช่วยการประหยัดไฟฟ้านะครับขณะเดียวกันก็บอกว่ายอดสำรองไฟฟ้าตอนนี้ทะลุไปถึง 1,600 เมกะวัตต์แล้วครับ รัฐมนตรีพลังงานพงศักดิ์รัตนพงษ์ไพศาลนะครับบอกหลังจากการประชุมร่วมกันในการหาแนวทางในการรับมือกับภาวะวิกฤตในครั้งนี้นะครับโดยบอกนะครับบอกว่าหลังจากการหารือกับภาคเอกชนแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการสรุปตัวเลขการประหยัดไฟฟ้านะครับในช่วงวันที่ 5 เมษายนนี้นะครับโดยทางนิคมอุตสาหกรรม 19 แห่งก็จะช่วยลดการใช้ไฟฟ้า 83 เมกะวัตต์กลุ่มสมาชิกสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับจะลดได้อีก 408 เมกะวัตต์ เมื่อรวมกับ 4 โรงงานอุตสาหกรรมที่มีข้อตกลงพิเศษซื้อไฟฟ้าในราคาพิเศษนะครับที่จะลดกำลังการผลิตอีก 56 เมกะวัตต์รวมแล้วนะครับก็ประหยัดได้นะครับ เมื่อไปรวมกับการผลิตไฟฟ้าเพิ่มขึ้นจากโรงไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับ และก็มีการสำรองไฟฟ้าที่เพิ่มมากขึ้นนะครับล่าสุดนะครับรวมตัวเลขแล้วนะครับวันที่ 5 เมษายนนี้จะมีการสำรองไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 1,674 เมกะวัตต์นะครับซึ่งถือว่าเป็น ระดับที่ปลอดภัยและก็จะไม่เกิดกับเหตุการณ์ไฟฟ้าดับอย่างแน่นอนนะครับแต่แน่นอนว่าวันนี้ทางรัฐมนตรีพลังงานบอกว่าไฟฟ้าไม่ดับนะครับแต่การที่โรงไฟฟ้าพระนครเหนือและพระนครใต้2โรงนี้จะต้องหยุดการผลิตนะครับก็อาจจะทำให้บางพื้นที่ของกรุงเทพมีแรงดันไฟฟ้าต่ำนะครับจะมีเหตุการณ์ไฟฟ้าตกบ้านแหละฮะซึ่งก็ได้ให้การไฟฟ้านครหลวงไปบริหารจัดการเพื่อไม่เกิดปัญหานี้แล้วนะครับและที่ผ่านมานะครับหลังจากที่มีการประหยัดไฟฟ้ามากขึ้นก็ทำให้นะครับ มีการลดการใช้น้ำมันดีเซลแล้วก็น้ำมันเตาในการผลิตไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ส่งผลทำให้ มีการส่งสัญญาณออกมาแล้วฮะว่าก่อนหน้านี้ที่มีการประกาศ จะปรับขึ้นค่าไฟฟ้าผันแปรหรือว่าค่า FT นะครับครั้งนี้ทางรัฐมนตรีพลังงานบอกว่าอาจจะไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นอย่างที่ประกาศเอาไว้แล้วฮะก็อาจจะมีการปรับเพิ่มขึ้นแต่เป็นสัดส่วนที่น้อยกว่าครั้งก่อนนะครับในส่วนของปตท.เองนะครับวันนี้รองกรรมการผู้จัดการใหญ่หน่วยธุรกิจน้ำมันนะครับคุณสรันรังคศิริเนี่ยบอกว่าแม้ว่าปตท.จะไม่สามารถที่จะส่งน้ำมันเตาให้กับกฟผ.ได้ตามที่ร้องขอวันละ2ล้านลิตรนะครับเพราะว่ามีข้อจำกัดในการขนส่งที่ทำได้แค่วันละ1ล้านลิตรเท่านั้นแต่มั่นใจว่าไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับเพราะว่าช่วงที่พม่าหยุดจ่ายก๊าซนะครับปตท.เองก็มีการขนส่งน้ำมันไปเก็บไว้ที่สต็อกของโรงไฟฟ้าเต็มที่80ล้านลิตรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเพิ่มน้ำมันในสต็อกอีกวันละ1ล้านลิตรก็น่าจะพอนะครับและที่สำคัญก็ใช้ได้ไปอีก 5-6 วันถ้าเกิดเหตุสุดวิสัยนะครับและแหล่งพม่าเนี่ยหยุดซ่อมนานกว่าวันที่14 เมษายนนี้นะครับ ส่วนประเด็นอื่นในรอบวันมีอะไรที่น่าสนใจไปตรวจสอบพร้อมกันครับ
ปรมาจารย์การตลาดระดับโลกฟิลิป คอตเลอร์ เจ้าของแนวคิด Marketing 3.0 มองเทรนด์ของการใช้โซเชียลมีเดียเข้ามาทำการตลาด เน้นสร้างแรงกระตุ้นให้กับกลุ่มเป้าหมาย โดยอนาคตแนวทางการทำธุรกิจจะค่อยๆ เปลี่ยนไปเป็นแบบออนไลน์ ขณะที่ปัจจุบันมีเพียงการทำธุรกิจออนไลน์เพียง10%เท่านั้น กลุ่มผู้ชุมนุมจากโรงงานผลิตรถเชฟโรเลตราว 350 คนไปชุมนุมที่ทำเนียบรัฐบาล ยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีคัดค้านกรณีที่ผู้บริหารขยายระยะเวลาทำงานจากเดิม 5 เป็น 6 วัน โดยที่ไม่เพิ่มค่าจ้าง พร้อมตรวจสอบการนำชาวต่างชาติทำงานถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ แบงก์กรุงศรีมั่นใจตลาดสินเชื่อบ้านปีนี้ขยายตัว 15-16% โดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพคาดจะโตราว 6-7% สอดรับแนวโน้มความต้องการที่อยู่อาศัยทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์และคอนโด ยืนยันขณะนี้ยังไม่มีสัญญาณฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์ ตั้งเป้าขึ้นอันดับ 3 สินเชื่อบ้านด้วยพอร์ตสินเชื่อ 200,000 ล้านบาทในอีก 3 ปี แบงก์กสิกรไทยเพิ่มเจ้าหน้าที่ K-Expert เพื่อให้คำปรึกษาด้านการเงินและการออมแก่ผู้สนใจจาก 1,200 คนเป็น 2,500 คน รองรับบริการให้ครอบคลุมทั่วประเทศ พร้อมทุ่มงบ 40 ล้านบาท เปิดตัวรายการ The Expert ปรากฏการณ์ปลุกฝัน Edutainment Reality Show โดยร่วมกับ JSL หวังดึงคนไทยสนใจการออมลดหนี้ครัวเรือน กระทรวงคลังไฟเขียวแผนฟื้นฟู SME Bank พร้อมจำกัดสินเชื่อใหม่ไม่เกิน 15 ล้านบาทต่อราย หลังพบระยะ 3 ปีปล่อยสินเชื่อรายใหญ่เฉลี่ย 800-900 บาทต่อราย ส่งผลให้หนี้เสียพุ่ง 32,000 ล้านบาท พร้อมเห็นชอบแผนฟื้นฟูกิจการ และเตรียมใส่เงินเพิ่มทุนให้ทันที 555 ล้านบาท ตั้งเป้ากำไรปีนี้ 100 ล้านบาท
ความขัดแย้งในสภาอุตสาหกรรมนับวันจะยิ่งรุนแรงมากขึ้นแล้วนะครับ และก็อาจจะแยกในการแก้ไขนะครับ ล่าสุดนะครับได้มีการประชุมคณะกรรมการนัดพิเศษนะครับ แล้วก็มีมติในการปลดคุณธนิตโสรัตน์นะครับออกจากคณะกรรมการบริหารแล้วนะครับ วันนี้ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลนะครับได้จัดประชุมคณะกรรมการสภาอุตสาหกรรมนัดพิเศษที่โรงแรม Imperial Queen's Park นะครับมีกรรมการมาลงชื่อ 179 คนจากทั้งหมด 348 คน ประชุมแค่ 15 นาทีเท่านั้นเองนะครับท้ายที่สุดที่ประชุมมีมติในการปรับองค์กรคณะกรรมการบริหารใหม่นะครับจาก 70 คนเหลือ 48 คนเท่านั้นเองนะครับโดยแหล่งข่าวบอกนะครับบอกว่าคณะกรรมการที่ถูกปรับออกเป็นกลุ่มที่ขัดแย้งกับคุณพยุงศักดิ์นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณธนิตโสรัตน์คุณทวีกิจนะครับจตุเจริญคุณ คุณสุชาติวิสุวรรณคุณสมมาตรขุนเศรษฐ์คุณวิสิทธิ์ลิ้มลือชานะครับ โดยการปรับออกจากคณะกรรมการบริหาร แต่ก็ยังคงอยู่ในคณะกรรมการของสอท.เหมือนเดิมนะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับก็ได้สอบถามไปที่เลขาธิการ สภาอุตสาหกรรมคุณธนิตโสรัตน์นะครับล่าสุดบอกนะครับบอกว่าหลังจากที่ประชุมวันนี้มีมติปลดตัวเองออกจากตำแหน่งนะครับในสมาชิกบอร์ดเนี่ยกรรมการสอท.ต่างจังหวัดไม่ยอมรับการประชุมครั้งนี้นะครับเพราะว่าคุณพยุงศักดิ์ถูกปลดไปแล้วและไม่มีอำนาจเรียกประชุมนัดพิเศษ ถ้าเป็นการประชุมถูกต้องนะครับจะต้องมีเรื่องของการมอบอำนาจกรรมการมาร่วมประชุมนะครับแต่ที่เห็นนี้นะครับดูแล้วไม่ชอบมาพากล ขณะเดียวกันครับหลังจากที่คุณพยุงศักดิ์เรียกประชุมใหญ่ ประจำปีวันที่ 18 มีนาคมนี้นะครับในฝั่งของตัวเองก็จะเรียกประชุมเช่นเดียวกันครับและก็กำหนดวาระว่าจะปลดคุณพยุงศักดิ์ออกจากความเป็นกรรมการสอท.ด้วยนะครับโดยถ้าคุณพยุงศักดิ์พ้นจากตำแหน่งความเป็นกรรมการแล้วก็เท่ากับว่าจะไม่มีตำแหน่งอะไรเลยในสอท.อีกนะครับและการลงมติให้คุณพยุงศักดิ์พ้นจากกรรมการจะต้องใช้เสียงสมาชิก2ใน3ของที่ประชุมนะครับซึ่งคาดว่าจะมีสมาชิกสามัญที่มีสิทธิ์ออกเสียงประมาณ 4,000 รายนะครับนอกจากนี้นะครับหลังจากที่คุณพยุงศักดิ์ได้แจ้งความไปแล้วนะครับ ล่าสุดคุณธนิตบอกว่าจะมีการแจ้งข้อความกลับทางคุณพยุงศักดิ์อีกครั้งวันที่ 11 มีนาคมนี้นะครับมีการแจ้งข้อความนะครับทั้งหมด 3 ข้อหาด้วยกัน และวันนี้ครับผู้สื่อข่าวก็สังเกตนะครับที่มีการประชุมนัดพิเศษของคณะกรรมการสอท.เนี่ยกรรมการที่สนับสนุนคุณธนิตโสรัตน์นะครับมาสังเกตการหน้าห้องประชุมแต่ไม่ได้ร่วมลงชื่อเข้าร่วมประชุมนะครับ และหลังจากการประชุมเสร็จปุ๊บนะครับคุณพยุงศักดิ์ก็กลับออกไปทางประตูหลังนะครับไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเลยนะขณะเดียวกันครับวันนี้ที่มีการประชุมกันวาระการปรับข้อบังคับของสอท.เกี่ยวกับผู้แทนของสมาชิกนะครับยังไม่มีการลงมติโดยที่ประชุมก็เห็นว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับอยากให้สมาชิกทุกรายช่วยกันพิจารณาให้รอบคอบก่อนนะครับ และไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะหมกหัวขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจ ฉะสุริยวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับ